สบายดี สบายดีจ้าไข่มุก สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไข่มุกมาแล้วเด้อจ้า สบายดีเด้อลูก ไข่มุก ว้าย อู เฮ็ดหยังเด้อ อุ่น เว้ย ว้าย อำเองเต ไข่มุกมาแล้วเด้อเนาะ มาทักทายละเด้อ จ้า สิไปไส จะไปไส ถามดู คิดฮอดไข่มุกบ่นี่น่ะ จ้า จ้าก่อน ยาย ว้าย ไข่มุกมัดผมจุกเด้อ เอ้ย โอ้ยโย ซิดดาวน์ลง ซิดดาวน์ลง โดย ค่อยๆ นะแม่ลูก ว้าย คิดฮอดเด้อเนาะ แม่บ่มีเวลาเนาะ บ่มีเวลาถ่ายคลิปให้เลย เอ้า อุ้ย แม่ว่าซิดดาวน์ลงจ้ะ ว้า <laughs> คิดฮอดไข่มุกบ่นี่น่ะ เอื้อยลูกเด้ เอื้อยเฮ็ดเวียกบ้านเนาะ โนโน่ พุ้น ว้าย มัดจุกเลย มัดจุกผมเลยนี่นะ มีสามจุกเลยเนาะ พอแล้วลูก พุ้น สบายดีนี่นะ จุก สบายดี นี่ นี่ นี่
เอาไปเด้อ
มันไผ นี่ นี่ ว้า ตะกัน ตะกัน ไข่มุก สะไปเลยเครื่องเล่นนี่ ไปเลย พุ้น มันหยังแมบๆ พุ้นนะลูก
มุกเอ้ย
ได้บักป่านพุ้น
อยู่ไสเอ่ย มุก โอ้ย อ้าว แม่พุ้นน่ะ นี่
อันนี้มันหวานกัน ยิ้มหวานๆ กัน สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเด้อ อันนี้มันหวาน กอหยังลูก กอหยัง กอไก่ก่อน
ไหน ไปได้ เย็นได้ลูก
สบายดีเด้อเนาะ
เย็นได้ลูก